การทำศัลยกรรมต้องมีแผลเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากมีแผลเป็นก็ไม่ต้องทำศัลยกรรมค่ะ แผลเป็นที่ปีกจมูกอะเนี่ยเหมือนข้าวต้มมัดเลยอะโอ้โหหมอรักษามาเท่าไหร่ก็มันก็ไม่หายทำยังไงมันถึงจะหายคะหมอ หมอทำไม่หาย เอ ไอ ค่ะทำหาย <laughs> อะใครฟังคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ดิมพูดถึงว่า คนไข้แบบไหนนะคะที่ดิมไม่อยากรักษาหลุมสิวให้มากที่สุดค่ะคือประเด็นของเนื้อเรื่องก็คือคนไข้ที่เขาแบบอยู่ในโลกแห่งความฝันไงค่ะว่าหลุมสิวเนี่ยหรือว่าแผลเป็นเนี่ยมันจะสามารถหายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหมอดิมต้องทำให้มันมันเรียบนะให้มันเรียบกลับมาเหมือนหนูไม่เคยมีแผลเป็นตรงนี้มาก่อนเลยเอาหน้าเรียบๆเหมือนตอนหนูสามขวบคืนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละค่ะดิมถึงยกตัวอย่างว่าคนไข้กลุ่มนี้ดิมไม่อยากรักษาให้เลยอะค่ะเออแต่ถ้าจะรักษาให้เนี่ยต้องปรับทัศนคติกันหน่อยนะเอาให้คุณน้องค่ะคุณน้องต้องมาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงกับหมอนะคะคือ reality ค่ะอย่าอยู่ในโลกแห่งความฝันค่ะเออหลุมสิวเนี่ยมันไม่สามารถหายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่ามันเป็นการสูญเสียเนื้อเยื่อดิมเปรียบเทียบกับว่าที่แขนขาขาดอะอะสูญเสียในระดับออร์แกนนะคะระดับอวัยวะเรายังรู้เลยว่ามันไม่สามารถงอกมาใหม่ได้ถูกปะเออนับภาษาอะไรกับหลุมสิวคะมันก็เรื่องเรื่องเดียวกันนั่นแหละทีเนี้ยดิมเจอเยอะมากเลยนะคะสำหรับคนไข้ค่ะที่เขาอะไปเอ่อตัดปีกจมูกมานะคะบางคนก็คือมารักษาแผลเฉพาะแผลปีกจมูกเลยหรือบางคนค่ะก็เป็นหลุมสิวด้วยค่ะแล้วก็เป็นแผลที่ตัดปีกจมูกมาด้วยก็รักษาไปทีเดียวเลยนะคะไหนๆทำแล้ว combo set ไปเลยค่ะดรีมก็จะทำอะไรอ่ะเหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนกันค่ะหนึ่งค่ะทำ Resurfacing ค่ะด้วย Venus Viva นะคะ Nano Fractional Radio Frequency ยี่ห้อหนึ่งเดียวในโลกนะคะของหมอดรีมค่ะ <laughs> แล้วก็สองนะคะเราก็ทำ Dream Scar Revision ค่ะก็คือการตกแต่งแผลนะทีละหลุมทีละจ้วงทีละแผลทีละขอบทีละมุมอะค่ะก็ตกแต่งไปนะคะแล้วก็รวมกับถึงตัดพังผืดที่อยู่ข้างใต้ล่างด้วยนะคะแบบหลุมต่อหลุมเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็แบบที่สามก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Biomedical Technology from Stem Cell and Product ค่ะทำเหมือนกับคนหลุมสิวเป๊ะเลยค่ะเพราะว่านี่คือการทำ scar program ไงคือโปรแกรมรักษาแผลเป็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว มันคือขั้นตอนเดียวกันนะแต่ว่าเทคนิคนะคะในการลงเอ่อเข็มนะคะในการจ้วงนะคะในการตกแต่งแผลมันจะแตกต่างกันกับคนหลุมสิวค่ะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคของหมอดรีมเองนะคะมันแตกต่างกันเออแต่เอาเป็นว่าหลักเกณฑ์นะคะ point ประเด็นเนี่ยมันคือเทคนิคการคิดเดียวเหมือนคนเป็นหลุมสิวเลยค่ะทีนี้เราก็รักษามาเยอะมากเลยนะคะแล้วเราก็ท้อใจค่ะจริงๆอันเนี้ยมันไม่ได้พูดแค่เฉพาะเรื่องปีกจมูกอย่างเดียวหรอกค่ะมันคือแผลเป็นในทุกส่วนของร่างกายแล้วแหละรักษามาเยอะมากเลยหมอแล้วมันก็เนี่ยได้แค่เนี้ยมันก็ยังออกมาไม่สวยเลยไม่ดีเลยทำยังไงมันถึงจะหายนะคะ ดิมก็เลยต้องบอกว่าเราก็ต้องเข้าใจไอ้ไอ้ไอ้คลิปที่ดิมทำไปอะนะคะ <laughs> ว่ามันมันไม่หายไง คือแผลเป็นมันไม่หาย ถ้าเราจะไปบีบคั้นนะคะ ให้หมอเขาทำให้ได้นะคะ ว่ามันจะต้องเรียบเหมือนตอนเราสามขวบ เหมือนตอนก่อนที่เราตัดปีกจมูกมาเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ เพราะมันทำไม่ได้ คนที่ทำได้คนเดียวคือ เอ ไอ เอ ไอ แต่งภาพให้เราได้นะคะ แต่หมออะไม่สามารถทำลบแผลเป็นเหมือนแต่งภาพแบบที่ เอ ไอ ทำได้อะค่ะ เพราะ เอ ไอ มันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง เนาะ <laughs> หมอเป็นโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ เอ ไอ เป็นโลกแห่งความฝันนะคะ เอ ไอ เอาไว้ เป็นตัวช่วยเรานะคะ ให้เรามีรูปสวยๆไปอวดบนโซเชียลนะคะ แต่ในโลกของความเป็นจริงหมอคือคนที่ช่วยเราค่ะ ให้เราสวยขึ้นไปอวดคนที่เราเจอในชีวิตประจำวันค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วมันต่างกันนะคะ อย่าเอาหมอค่ะไปเปรียบเทียบกับ เอ ไอ ค่ะ ทัศนคติเราอะ <laughs> มันเป็นที่ทัศนคติของเรานะคะ มันเป็นที่การหยั่งรู้ของเราค่ะ ที่เรานะคะจะต้องปรับโหมดนะคะว่าให้การหยั่งรู้ของเรามันอยู่บนโลกพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ reality ค่ะ ว่า scar revision นะคะ ปรับปรุงแก้ไขแผลเนี่ย เราทำให้แผลเป็นที่เรามีอยู่เดิม เป็นแผลเป็นที่สวยขึ้นค่ะ เนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ทำให้แผลเป็นที่มีอยู่เดิม กลายเป็นผิวหนังที่ เหมือนกับตอนที่ไม่มีแผลเป็น มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ เพราะทำไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันคืออะไร การทำแผลเป็นที่มีอยู่เดิม ให้มันสวยขึ้นนะคะ ถ้ามันสวยแล้วอะ นี่แหละ คือจุดสุดยอดของเราแล้วค่ะ มันที่สุดแล้วค่ะ มันสวยขนาดไหน สวยตามความพอใจของเราเลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่สวยอีก ก็แต่งมันไปเรื่อยๆค่ะ ลง resurface เข้าไปอีกค่ะ ใช้ biometric เข้าไปอีกค่ะ ทำอย่างนี้แหละค่ะ วนไปค่ะ จนกว่ามันจะสวยในแบบที่เราพอใจ แต่คงจะไม่สวยเท่า เอ ไอ ทำนะคะ อันนี้ต้องรู้ค่ะ และดิมจะบอกเคล็ดลับให้นะคะว่าแผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัด อ่า นะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะตรง เอ่อ แผลเป็นปีกจมูกเนี่ยนะคะ ทุกส่วนเลยอะค่ะ มันจะเป็นแผลเป็นที่ยากนะคะ ยากกว่าแผลเป็นของหลุมสิวซะอีกค่ะ เพราะอะไรค่ะ เพราะอย่างหลุมสิวเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะ หลุมเนี่ยมันจะหน้าตามี boxcar มี rolling มี ice pick นะคะ ซึ่งเป็นหลุมที่เกิดจากธรรมชาติถูกไหมเออ คือมันร่างกายเรามันสร้างเอนไซม์มาย่อยเนื้อเยื่อเราอะค่ะ เป็นแบบธรรมชาติ ดังนั้นแล้วอะค่ะ มิติของโครงสร้างของแผลเนี่ยมันจะดูไม่ซับซ้อนเท่าไหร่อะค่ะ boxcar ก็คือ boxcar นะคะ ที่มันมีความกว้างของปากแผลนะคะ มากกว่าความลึกของก้นแผลค่ะ ice pick ก็คือความลึกมันมากกว่าปากแผล เออ ปากแผลมันแคบกว่าก้นของมันเนี่ยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแบบ rolling scar ก็คือจะเป็นแบบระนาบที่เป็นลูกคลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่แผลที่เกิดจากการศัลยกรรมค่ะ มันเกิดจาก man-made ไง มีดกรีด การเย็บอะไรแบบนี้นะคะ แผลที่คุณได้ค่ะ มันจะเป็นแผลที่มี หลายมิตินะคะ คืออย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างมาแล้วแหละไอ้ที่ตรงปีกจมูกอ่ะมันยากค่ะ ตรงที่ว่าแผลมันจะมีทั้งมีความนูนนะคะ ที่ดีบอกว่าเหมือนข้าวต้มมัดอ่ะ มีทั้งความนูน มีทั้งเป็นเอ่อความนูนก็คือเป็น elevated scar นะคะ คือแผลนูนใช่ไหม แล้วก็มีทั้งความยุบลงไปค่ะ เขาเรียกว่า <laughs> เป็นความแหว่งลงไปเว้าลงไปเป็น depressed นะคะ และเดี๋ยวก็นูนขยุกขยิกไปทางนี้ บิดไปทางนี้นะคะ เบี้ยวมาทางนี้ทีตรงนี้ทีมันมันมีความซับซ้อนกว่าหลุมสิวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ สิ่งที่คุณหมอเขาทำให้นะคะ ในการ revise แผลตรงนี้มันยากค่ะ มันยากนะคะ แผลเป็นที่เกิดจากการทำศัลยกรรมมันจะยากกว่าการทำหลุมสิวค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องเอาความใจเย็นนะคะ คือใจเย็นแล้วก็ขยันทำมากกว่าคนที่เป็นหลุมสิวอีกอะค่ะ ถ้าอยากจะลบแผลเป็นจากการทำศัลยกรรมเนี่ย หรือแม้แต่แผลเป็นจากอุบัติเหตุด้วยนะ ก่อนปิดคลิปนี้นะคะ ดิมอยากจะฝากเอาไว้อย่างหนึ่งค่ะ ให้คนที่ทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็รักษาแผลเป็นนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการทำศัลยกรรมเนี่ย รู้ไว้อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าการทำศัลยกรรมต้องมีแผลเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากมีแผลเป็น ก็ไม่ต้องทำศัลยกรรมค่ะ คุณอย่าฝึกความคิดตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ชอบคิดอะไรย้อนแย้งนะคะ อยากทำศัลยกรรมค่ะ สิ่งที่ต้องคิดไว้อันดับแรกเลยนะคะ ว่าจะตัดสินใจทำแล้ว คุณจะต้องยอมรับให้ได้ค่ะ ว่าคุณจะต้องมีแผลเป็นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ไม่มีทางค่ะ ว่าใครคนไหนที่ทำศัลยกรรมแล้วไม่มีแผลเป็นนะคะ อย่าไปเชื่อคำหลอกลวงของคนที่เขาขายคอร์สศัลยกรรมค่ะ มันต้องมี มันต้องมีแผลเป็นอยู่แล้วค่ะ จะบ้าเหรอ คุณหมอเขาเอามีดกรีดไปสักขนาดนั้น เย็บไปอย่างนั้นนะคะ ระบบเนื้อเยื่อเราสูญเสียไปแล้วนะคะ ไม่เหมือนเนื้อเยื่อผิวหนังที่ป๊าป๊าหม่าม้าให้มาแล้วนะคะ มันจะต้องมีการสร้างผิวใหม่อะค่ะ เกิดขึ้น และการสร้างผิวใหม่อะค่ะ มันก็ต้องเยียวยานะคะ ตามมีตามเกิดตามบาดแผลที่เกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นการทำศัลยกรรมโดยไม่มีแผลเป็น เป็นไปไม่ได้ค่ะศัลยกรรมมาแผลเป็นก็ต้องมาค่ะ มันจะมีก็แต่ว่า แผลเป็นที่เกิดจากศัลยกรรมอ่ะ มันจะสวยมากหรือสวยน้อยค่ะ อันนี้มันถึงจะถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะดิมอยากจะฝากเอาไว้ค่ะ ว่าก่อนที่จะทำศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ จงทำใจไว้ค่ะ เผื่อเงินอีกหนึ่งก้อนนะคะ มาหาหมอดรีม <laughs> ไม่ใช่ เผื่อเงินอีกหนึ่งก้อนนะคะ เพื่อที่จะทำพวกกลุ่ม scar revision เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ revise แผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น laser resurfacing ตกแต่งแผลนะคะ ใช้ biomedical technology from stem cell and product ค่ะ เพื่อที่จะกู้เนื้อเยื่อนะคะ ที่มันเกิดแผลเป็นเนี่ยค่ะ ให้มันกลับมาเป็นแผลเป็นที่สวยมากขึ้นให้ได้ค่ะ เนี่ยแหละ ต้องเผื่อเงินไว้สองก้อนนะ จ่ายให้หมอศัลยกรรมด้วย แล้วก็จ่ายให้หมอดีมด้วยนะ <laughs> ชีวิตนี่มันเหนื่อยเนาะ